ก็สวัสดีครับ พบกับ Fern Flywide นะฮะ กลับมาเกาะติดกระแสฟุตบอลโคปาอเมริกา สองพันสิบห้า episode ห้า แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นคู่นี้เลยครับ โคลัมเบียเจอกับอาร์เจนตินา โอ้โห เป็นทีมที่ค่อนข้างมีตัวรุกที่ดีที่สุดในโลกทั้งสองทีมเลยครับ โคลัมเบียสีเหลืองให้เป็นเจ้าบ้านครับ อาร์เจนตินาใส่เสื้อลายฟ้าขาวแล้วกัน ดูแล้วขอเอาบีเกลียออกครับ เพราะว่าไม่เร็ว เล่นลำบาก แล้วผมเอาดีมาเรียมาเล่นกลางดีกว่า แล้วก็ขอยัดตัวรุกวันนี้ขอให้โอกาสเราเวซี่บ้างฮะ ไม่ค่อยได้ลง แต่หลังอาร์เจนตินานี่น่าเป็นห่วงนะ โอ้โห acceleration โคตรช้าเลย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เจอกับ เดี๋ยวผมว่าต้องประกบอย่างนี้ดีกว่า เอาโอตาเมนดี้อยู่ทางนี้ โอเคฮะ ต้องพยายามฝากเกมรุกไว้ที่เลโอเนลเมสซี่ ส่วนทางนู้นนะ ผมต้องระมัดระวังคาร์ลอสบักก้ากับฟาวเกา แล้วไหนคัวดาโดอีก แล้วก็โรดิเกส คาร์ลอสบักก้านี่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจมีโอกาสย้ายไปเหมือนกันฮะ ตอนแรกเราเวซี่ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เงียบแล้ว ข่าวเยอะครับกับลิเวอร์พูล โอเคฮะ ไม่ต้องซ้อมเลี้ยงแล้วครับ ขอเล่นจริงเลยดีกว่า
Hello and welcome to this broadcast of this international friendly.
วันนี้ใจร้อน นะ ก็ขี้เกียจจะดูไฮไลท์มาก
Today it's Colombia against Argentina.
ซูนิ ก้าครับ
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
คนนี้นะฮะ ที่ ฝาก รอยแผลให้กับเนย์ม่าร์นะฮะกระดูกหักเลย
Two countries here that perhaps uh, rub each other up the wrong way, Alan, I think.
ครับวันนั้น
Yeah, sometimes you get a little bit of aggro, but uh, two teams know each other well, Martin, and normally we do get fireworks,
โอ้โห แม่งแป๊บเดียวผมโดนบุกแล้ว เนี่ย บักก้าครับ คนนี้ ฮะที่มีข่าว
but mainly you look at the talent out there,
โอ้
and uh, so much to be excited about.
โห ม ง
It's a mouth-watering.
โอ้วันเล่แป๊ก
And here's the shot.
หุย
Dives away the keeper
<laughs> แม่ง ยังหัน
to keep it out.
หันหลังยิงได้อีก
Corner now.
โอ้โห เสียเตะมุมตั้งแต่นาทีที่สามโอ้ย หวดแล้วไม่รู้เรื่องแล้วลูกนี้ โอ้ปาตอเล่
Javier Pastore.
ขอ โอ้โห ซีดาน หน่อย
No booking from the referee, just a free kick.
แล้วก็เสียฟาวล์ หรือว่าตัวรับ
Here's Mascherano.
ผมส่งน้อยไปหรือ เปล่า
Trying to find Di Maria. Had to reach for it, slid into the tackle.
โอ้โห
Sanchez.
ตัวตัดเกมสองตัวนี้เจาะยากจริงๆ
And now Messi. Javier Mascherano.
นี่ไซด์โค้งหน่อยฮะ ลาเวซี่
Well, that's widened the game here, and they've got it to the wide man well.
Needs to be very nippy.
โอ้ โห รู้สึกหลังเขาจะอยู่ในโซนเยอะมาก นี่ นี่ฮะเครื่องหมายการค้าบักก้าครับ
Falcao
ถึกเหลือเกิน
gets his foot in there.
โอ้โห ฟาวเขาลงมันล้วง
Carlos Sanchez.
ลึกจริงๆ
This could be a chance. Pushed back into play by the goalkeeper.
เอาเฮ้ยเฮ้ย แม่งเกือบฉลับเข้าทางด้วย ไม่สนุกนะเนี่ย โดนลูกนี้ โอ้โห หน่วยกล้าตาย โอ้โห บักก้ายังได้อีก
Cuadrado.
อือหือ ซานเชส
In a goal. Here's the chance.
โอ้ย
Cleared for a corner.
โชคดีเท้าซ้ายฮาเมส โอ้โห แม่งแต่ว่าเสียเตะมุม เสียวเหมือนกัน
Well held by the goalkeeper.
โอเคครับ รับสบายฮะ โรเมโร
Lionel Messi. Javier Pastore.
โอ้เล่นยาก ฮะอาร์เจนตินา
Physio's done his job here, done a good job.
นี่ ขนาดมีเมส ซี่
Player's gonna come back.
ผมยังไม่รู้จะทำ
Yeah, and his teammates want him on sooner rather than later.
ไงเลย
They're down to ten men.
Trying to find Di Maria.
โอ้โห เอาบอลลงมาได้แล้วก็ ติดซาปาต้า
Throw in for Argentina.
โอ้ยรับโคตรลึกเลย
Angel Di Maria.
วางครับ
It's Messi. And here's the shot.
เมสซี่ครับ
Well, the injury wasn't terminal for this match for the player.
โอ้ยปั่น ปั่นไม่ เข้า
Delighted to say, and he's back into the action.
นี่ มันมุมถนัดแล้วนะฮะ
He's got some determination about him.
คือผู้ รักษา ประตูเปิดมุมซ้ายแล้ว
Very rarely misses games if he can help it.
เสียดายฮะ ปั่นแรงไปนิดนึง ออกไปอย่างน่าเสียดาย
Carlos Sanchez. Brought some width into this attack. Falcao.
นี่ตัดเกม ได้ฮะ
They've got the ball in the middle of the pitch here.
โอ้โห เป็นใครฮะ อาเกโร
Aguero. In with a chance.
นี่ฮะ
And that's a brilliant goal.
เจอลูกโอยัดสามครั้งของ FERN FLYWide บ้างนะฮะ
Well suited.
เวลาเกมตื้อตัน คิดอะไรไม่ออก ถาม โอสามครั้ง
Well, the captain
แล้วก็
has done a great job here. Real contribution from him.
เมสซี่ก็จิ้ม ไปง่ายๆฮะ
Yeah, when they needed somebody to pop up,
สงสัยผม ต้องบริการ
it was the man with the armband that did the business.
รูปแบบนี้เยอะๆนำไป
Well, it was a marvellous finish, Martin.
ก่อน หนึ่งศูนย์นะครับแต่
He's in the right place at the right time there.
ก็อย่าประมาทดีกว่า
Wonderful goal.
ของหน้าเขานี่
The lead then with Argentina.
แม่งเขาเล่นหน้าคู่ ผมไม่รู้จะ ปิดใครดี
Carlos Sanchez.
แล้วหลังอาเจนี่ก็ขึ้นชื่อว่า ไม่ค่อยจะแข็งแกร่งสักเท่าไหร่
That's good support play from his teammates.
หรือว่า เยาวชนเขาไม่ชอบเล่นเป็นกองหลังกัน โอ้โห
Here's the shot. Just as well someone got in the way of that.
โอ้ย วางอย่างนี้ดีกว่า สวย
Lavezzi.
เราไปซี่ฮะ
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
โอ้โห ซูนิก้า นี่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 วิ่ง
Zapata.
โอเคฮะ
That'll run through to the goalkeeper.
โอ้ย โชคดีฮะ ออกมาเร็วไม่งั้นเสร็จตีนบักก้าแน่นอน มาแต่ไกลแล้ว
It's Messi.
วิ่งเลี้ยงวนหน่อย
Brilliant team play this, with the passing, the movement off the ball to make the passing possible.
ต้องเห็นใจเมสซี่ หลายๆนั้นนะครับเจอกับการ เล่นเกม
On towards Messi. That's very well read,
<laughs> ตั้งรับกัน สามสี่ตัวขึ้นไป
and that's a very good interception.
ผมเป็นเมสซี่ก็ต่อให้มาจากต่างดาวก็ต่างด้าวดีๆเหมือนกันแหละครับ
Here he is with a chance. Got to be.
โอ้ โหแม่งใจคอจะยิงแบบนี้เลย
That's another painful moment there, physically and emotionally as well, because it was a chance.
จริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะเตะสกัดออก นะฮะเพราะ
Doing his team any favours by staying out on that pitch for me.
ว่า เกือบ โดนแล้ว
Rojo.
แม่งมันชอบวางมากใช่ไหม ผมก็มีทีเด็ดเหมือนกัน
Angel Di Maria.
โอ้โห
Argentina,
ตาตามติดเหลือเกินนะฮะ
it's their ball, it's their throw.
ซูนิก้า คาร์ลอส ซานเชสนี่ เร็วมาก ไม่รู้จะทำไง
Rojo.
โอ้โห วิ่งหาช่องหน่อยดี ปาตอเร่สวย
Javier Pastore.
เมสซี่
Lionel Messi. Here's the chance.
นี่ฮะ
Oh, that's what we've come to see.
<laughs> แม่งรอตั้งนาน
That's a brilliant goal.
นะฮะกว่าจะหลอกควายได้นะครับ ตอนแรกโยกไปหนึ่งทีนะฮะ ก่อนที่จะแต่งเข้าเท้าถนัดแล้วก็ปั่นโค้งฮะ
It's double delight for this player.
โอ้โห ปั่นนิดนึงแล้วดูฮะหลังเขากี่ตัว
He's beaten the goalkeeper twice now.
นับไปเลยฮะ
Let's see the replay now.
เปิดช่องอย่างนี้ผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วก็ได้ ประตูนะครับ
And it's two nil here.
โอเคนำสองศูนย์แล้วครับ ผมว่าของจริงน่าจะไม่มีทางยิงได้สองลูกนะ อาร์เจนตินานี่ผมว่าเกมรุกก็ค่อนข้างตื้อๆไปนิดนึงเหมือนกัน
Rodriguez. That has gone out of play with the deflection.
แล้วก็อีกอย่าง เปเกมันนี่ก็น่าจะรู้ทางอาร์เจนตินาดีนะ
And the decision is a corner here.
เพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยคุม
Good header, good clearing header.
ทีมชาติอาร์เจนตินา ก็คงจะรู้แกเป็นอย่างดี
And now the referee says free kick.
เฮ้ยผมฟาวไงเนี่ย ผมก็วิ่งไปเอาบอลนะเนี่ย มันก็ชนผม เมเมย่า ครับ
No delay here.
โอ้โห เฮ้ย กันหน่อย กันหน่อย
The keeper caught out there.
โอ้โห
He reached it but
เล่น ง่ายมากเลย โอ้โห
it's a moment for the inside of the head and the outside of the head.
พากองหลังผมไปเป็น เป็นวัว สามสี่ ตัวแล้วก็
Lovely to watch.
เปิดกลับ มาให้โหม่ง
Heading, just like shooting, is an art form that needs practice, and this boy seems to
โหม่งตรงตัว แล้วยังปัดเข้าอีก
have done exactly that, because that was an emphatic finish.
ไม่มีอะไรที่แบบ <laughs> ให้ไว้
And the scoreline is two one.
วางใจมากเลย หรือไงเนี่ย
All eyes on Argentina in a game like this.
โอ้โห เกือบไป
And what they're seeing, what everyone is assessing, is a side that's got potential for better, but have done okay to this point.
อาเก โลฮะ
You can't complain when you are in front, but I think the coaches will feel that they
โอ้ โหเบียดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
should be pushing on from this position and turning this now. And here's the shot! And that's the keeper's
นี่ฮะ ขอส่องบ้างฮะ
athleticism there to make that save.
โอ้โห คุณวางแม่นเหลือ เกิน
The referee has decided to add on two minutes.
ดึงก่อนดึงก่อน ปาตอเล่ดีกว่า
Javier Pastore.
แล้วก็ขอประคองเกมให้หมดเวลา
Zabaleta.
เมสซี่ดีกว่า โอ้โห
Referee Pichikowski
ผมหลอก เรียบร้อย แล้วนะครับ
moves in quickly here.
โอ้โห รุนแรงเหลือเกินเข้าแต่ละลูกนี่ ไม่แปลกใจครับเนย์ม่าร์บอก หัวเสียฮะ
Well, here we are at half-time, and there's just the one goal in it on the scoreline, so
โคลัมเบีย นี่ เล่นหนัก โอ้เมสซี่สองลูกฮะ
it's been a good contest.
แต่ก็
It has been, and uh, not much to separate the two teams, really.
ยังต้องลุ้นกันนะฮะ โอ้นัดนี้ ครองบอลน้อย
Uh, the one side took the chance. It's been a half of few chances, in all fairness.
โอเคฮะ แผนนี้ยังโอเค
Been a really gripping first half here.
อยู่ ยังพอไหวฮะ
Second half to start now,
เกมลุก ยังพอได้ อยู่
and it's Argentina to do just that.
ผมว่าผมตั้งรับสักชั้นหนึ่งดีกว่า เอาชัวร์ไว้ก่อน โหเริ่มเปิดแล้ว
Here's Mascherano.
สวย
In with a chance.
อื้อ หือ
Pushed back into play by the goalkeeper.
ตอนนี้ฮะ จับอะไรได้ก็ยิงไปเลยดีกว่า ขี้เกียจคิดมากนะฮะ โอ้โห บอลยัง
Cuadrado.
เข้าทางเขาอีกนะฮะ
And the player working hard to
แม่งลาเวซี่ไปแล้วลาเวซี่
stay in possession.
โอ้โห ผมจะมาแหวก
The defenders come in well here.
กลางฮะ
Timed his uh, approach and got the ball.
นี่ฮะ วิ่งไม่หมดฮะ
Carlos Sanchez.
โอ้คาร์ลอสซันเชส
Falcao.
โอ้ฟาวเกาฮะ ต้องระวังฮะ อย่าให้อยู่ในกรอบเขตโทษนี่
This could be a chance.
โอ้โห
Bacca! And there was the chance to level the score.
Well, the crowd look on their feet, fully expecting that one to be balled in the net.
โอ้บา ก้าบ่นเลยฮะอะไรเนี่ยแค่ยิงไม่เข้า ลูกนี้ต้องเปลี่ยนออก เลยเอาเอา
Well, there's going to be an alteration now, and with the team trailing, you can understand why he's going to make it.
ไม่ต่างกัน ฮะ ถึกเหมือน กัน เอาแจ็คสันมาร์ติเนสนะฮะ กองหน้าที่
Pablo Zabaleta.
อาจจะได้ย้ายไปค้าแข้งลีกสเปนกับ
It's Mascherano.
แอตเลติโกมาดริด โอ้ โหแม่งเบิ้ลไม่ดีฮะ
Throw in now.
เกือบไปแล้ว
Mejia.
โอ้โห จับบอล เมสซี่เกือบฉกได้แล้ว
Andrade. We'll get it back here. To Falcao. And that will be a goal kick.
นี่ทำ ยังกับกองหลังผมนี่เป็นวุ้นมะนาวเลยไงเนี่ย เล่นลูกนี้ตลอดเลย ดูถูกกันไปหรือเปล่า นี่สงสัยมากเลยมิดฟิลด์ตัวรับอาร์เจนี่ทำไม
Nicolas Otamendi.
มันรั่วมากหรือไง
Zabaleta.
เอา
They've got the ball back through a very good interception.
กด ผิด ฮะ
Shots on here. That's a great block.
โอเคฮะฟาวเกามันมีอาการบาดเจ็บ มันเลยเชื่องช้ากว่าเดิมฮะ
Angel Di Maria.
ข้างหน่อยแล้วก็ messi ฮะว่างแล้ว
On towards Messi. It's a quick break. Got to be.
นี่ฮะ
And he's right in for the goal.
แม่งเอ้ยชอบเล่นกับผมมากใช่ไหม แอล หนึ่งสามเหลี่ยมเจอปาสตอเล่ถวายพานให้เรลเนล messi ฮะ นาทีที่หกสิบ แฮตทริกไปเรียบร้อยแล้วครับ
What a day for him.
จับลงมาสวยมากแล้วก็
Another shot, another goal.
ฮาร์บอลเล่เลยครับ
You could see the confidence in him.
สะใจเหลือเกิน
I think he expects to score every time he gets the ball at his feet.
นี่
I think it was a miskick.
ชอบใช่ไหม
I don't think he quite intended to go quite as close to the crossbar as he did, but he's got his goal. That's what matters.
And it's three one. The goals keep on coming. Carlos Sanchez.
เขายังไม่เปลี่ยนตัวฟาวเกาออกนะฮะเหลือเชื่อ
Javier Pastore. And now Messi.
โอ้โห ปาโตเล่บอกแม่งเอ้ยดักอย่างนี้ขอพุ่ง
That could be a booking here. Well, the ref's given a foul here, and it's a bad one.
เลย
Yellow.
Yeah, no surprise there at all.
Sliding in and uh, taking his part in the game into uh, a dangerous territory, really.
โอ้แม่ง โอ้โห เสียบอย่างนี้ ผมไปเตะบอล จริงๆผมยังกลัว เลยนะครับ
Yeah, I think so. And it was a poor tackle. It was
เดี๋ยวดูดิว่าเอาใครออกดีแรงเริ่มตกแล้วเอาลาเวซี่ออกแล้วก็ให้โอกาสเตเบสละกันนะฮะคือไม่ประมาทละกันขออีก สักลูกเถอะ
badly timed.
And into the game comes Carlos Tevez.
สามหนึ่งนี่ผมยังไม่มั่นใจนะเพราะเกมรับผมก็
Now Mascherano.
ไม่ได้ว่าจะเล่นเจ๋งอะไรขนาดนั้น
Zabaleta. If he wants to, he can play it to the left. That's where the support is.
แหม่เสียดาย อ่ะ messi หน่อยละ กัน
Out it goes wide to Messi.
Well, how easy was that to beat him?
Messi's got all the moves.
โอ้โห
Aguero in the middle. Really got to avoid the goalkeeper when they put those crosses in, but that's gone straight to him.
แม่แหวกมาได้ แล้ว นะฮะแต่ว่า เปิด ไม่ดี คือเข้าไปมุมนั้นแล้วออสปิน่าก็เลยออกแรงเซฟนิดหน่อย
Mejia.
โอ้ฟาวเกาฮะลงต่ำแล้วดีฮะชอบ ไม่ต้องกลัวมัน
They've got to make a substitution now for this fella because he's definitely hurt.
โอ้โหเฮ้ยมาแล้วเว้ย
Cuadrado. Here is Rodriguez. Carlos Sanchez.
โอ้ยทำเร็วดูซิ ผมปิดช่อง
And he takes the shot, and he's missed it.
ขนาดนี้จะทำยังไง
Referee has pointed for a corner.
โอ้แม่งยิงมาดื้อๆเลยโอ้ยเสียแต่มุมอย่าโดนสามสองก่อนนะเนี่ยโอเคฮะ
Smart work by the goalkeeper from the corner.
รอดตัวไปถ้าโดนสามสองนี่นาทีเจ็ดสิบนี่ fern flywide อยู่ไม่สุขโอ้ย
Zabaleta, Argentina.
อ่าโอเค
It's their ball, it's their throw.
ยังได้ทุ่มฮะหุ้ยมาร์ติเนสนี้ลงไปช่วยเกมรับด้วย
Javier Pastore.
Sergio Aguero. They're looking to make the change now as quickly as possible, the home team.
สวย โอ้เขารอดัก แล้ว
Came in with a challenge and the ball broke free.
ผมก็สิ้นคิดไป หน่อยเลี้ยง มาควายควายไปเลย
Well, everyone knows he's the playmaker, so if, if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done.
ฮะ โอ้โหมาร์ติเนส
Mejia.
โอ้ย
And that ball belongs to the goalkeeper.
ขอบคุณผู้รักษาประตูโรเมโลฮะอ่านเกมขาดมาก ออกมาได้ถูกเวลาอ้าวเวรละเกือบไป นี่ฮะ
Now he can cross it.
นำเขาเยอะแล้วอยู่ไม่สุข <laughs> อยากหาเขาใส่หัว
Player in the way there, and he's deflected the ball out of play.
แต่มุม ไหม
Activity on the bench for the losing team.
รีบ จ่ายดีกว่า
A substitute getting ready to come on.
โอ้แม่งเอาฮาเมสออกเลย สงสัยวันนี้
Going to be a substitution here for the home side.
เล่นไม่เด่น
Very good passes.
วางครับ
This team are passing the ball beautifully. Zapata.
โอ้โห โอ้แม่ง คุณเล่นอย่างกับฟุตซอลเลยนะฮะไม่กลัวอาร์เจนตินามาฉกเลย
Carlos Sanchez.
โอ้โหจ่ายได้อีก
Andrade.
เสียบครับ บินมาแต่ไกล โอ้อันดาเด้แบ็กซ้ายผิวอย่างกับปีก
Martinez.
โอ้โห
The referee's given a corner.
นี่ขอสกัดแบบ เอ ไอ บ้าง เสียบแม่นๆผมเปลี่ยนตัวบ้างแล้ว
Well, there's going to be an alteration
เอาดาวรุ่งกองหลังคนนี้ลงดีกว่า โลนาเกรีย ปาตอเล่หมดแรงแล้ว ก็เอาตัวสดๆอย่างบิเกียลงไปครับ ปิดเกมแล้ว ฮะ
Now, and with the team trailing, you can understand why he's going to make it.
ปาตอเล่ก็พูดๆนะฮะแม่ นึกว่าจะได้ลงครบหมด ไม่ได้ น่าจะได้
And it's back for another corner.
เสียเตะมุมอีกแล้ว
Check on the corner count.
โอ้โห นั่นนี้อาร์เจนตินาผมยังไม่ได้เตะมุมเลย
It's a threatening corner.
เฮ้ยเหลือเชื่อ
Goalkeeper trying to deal with it.
ไป เมสซี่
As for Argentina today, we thought they'd win. And that's going to be the case, I think.
โอ้โห แม่งหลอกไม่ลง
They are uh, in control. They have been for much of the match.
ตัวเขาใหญ่ แม่งวิ่งฉกแล้วกัน
They've gone hunting it in the opposition's half. Challenged quickly by the opposition. Good refereeing.
ฟาวล์ สิครับผมตั้งใจเลี้ยงไป
Well, that was a foul and probably enough to stop the game, even though the referee waited for a little while to see what was uh, going to happen.
ถ่วงเลยลูก นี้ แต่ที่ สำคัญ
That was an easy decision for the ref.
กรรมการ มองไม่เห็นอะไรบ้างเหรอเนี้ยแจก ใบบ้างเถอะ
Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to have been the case.
ยัดสิครับลูกนี้ โอ้โห แม่นึกว่า อ่ะโอเคฮะ
He's got support through the middle. Great chance, got to be.
ความเก่งของ เมสซี่ฮะ โอ้ยิงฉลับ
Argentina have a corner.
เอาเอาเอาลงมาเล่น เล่นสั้นๆหน่อย นี่สวย
Aguero. And either side, he's got players who can help him here.
อ่ะผมดึงบ้าง อ่ะชอบใช่ไหม
Angel Di Maria. Trying to find Tevez.
โอ้โห รู้ทันอีก <laughs> แหม
Mejia.
อุตส่าห์จ่ายซะสวยแล้ว
Falcao.
ผมไม่ยอมเปลี่ยนตัวนะฮะ เป่าเก่า
Martinez.
สงสัยกัปตันทีมกลัวลูกทีมเสียขวัญ
Sanchez.
โอ้โหหวดรอครับ
Could get his cross in now.
โอ้โห ผมว่าผม โดนลูกนี้อ่ะ
And the shot's on.
ว่าแล้ว
Oh, it's hit the bar and it's gone over.
เกือบไป โอ้นี่ผม
So three one is the final score here.
เล่นเสร็จประมาณเกือบหกโมงเช้าพอดีเลยครับ ก
Well, as they say, a win is a win, Alan, even in a friendly like today.
็ อย่าลืมดูคู่ นี้นะครับ หกโมงครึ่งเช้าวัน
Winning is a wonderful habit, whether it's a friendly, cup, league, whatever.
เสาร์เลยครับ ก็
And they've done that here.
อย่าลืมติดตาม episode ต่อ ไปด้วยนะครับก็
So it's full time with the final score three one.
episode ต่อไป นี่ผมจะเล่น ทีมรักเลยฮะ
I'll leave you with the full match highlights,
ทีมชาติบราซิล
and until next time,
ฮะ อยากเล่น
I've been Jeff Stelling.
ฟีมิโน่กับคูตินโญ่นะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูไฮไลท์ก่อนอ่า